สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับย่าใหญ่อีกนะคะสำหรับคลิปนี้ จะมาพูดเรื่องว่า เทคโนโลยีที่เราควรต้องตามให้ทัน นะในฐานะที่เป็น เหมือนเป็นครูเป็นผู้สอน ก็ควรต้องดูด้วยนะคะว่าตอนนี้ เทคโนโลยีมันก้าวไปถึงไหนแล้ว นะคะก้าวไปถึงไหนแล้วแล้วเราตามทันไหมอะไรอย่างเงี้ย แต่สิ่งหนึ่งเนี่ยที่ยังยึดมั่นก็คือว่าการอ่านออกเขียนได้เนี่ยนะยังต้องยึดถืออยู่ นะคะการอ่านออกเขียนได้เนี่ย แต่ สิ่งที่ได้พบ ที่มาบอกเนี่ยก็คือว่าวันนี้ เรา ต้องการให้เด็กเนี่ยฟังใช่ไหม ฟังจากคลิป วิดีโอคลิปต่างๆฟังแล้วให้ เขียนซับไตเติลใช่ไหมที่มันอะไรอ่ะ ที่มันวิ่ง ตรงหน้าจออะไรอย่างเงี้ย อันนั้นคือสิ่งที่แบบ เราจะให้เขาฟังไปด้วยแล้วก็ได้เขียนด้วยอะไรอย่างเงี้ย แต่สิ่งนั้นเนี่ย มันอะไรอ่ะมันเหมือน เวสมากเมื่อเราได้ไปเดินไปแล้วก็ ไปดูว่าเขาทำอยากทำไหมทำอย่างไรอะไรอย่างเงี้ยเอ้าก็ไปเห็นว่าเอ๊ะนี่อะไรเนี่ย ปรากฏว่ามันมี ตัวแอปพลิเคชันที่สามารถถอดเสียงพูด ให้เป็น ซับไตเติล นะคะเป็นแต่ละเวลาเลยเวลาคำพูดเนี่ยเวลานี้พูดคำว่านี้พูด เป็นตัวอักษรเรียงมาเลย ก็คือเหมือนซับไตเติลแต่ทีนี้ อะไรอ่ะเขาไม่ได้ยิน เขาจะไม่ได้ยินเสียงไง จะไม่เห็นขณะพูดอะไรอย่างเงี้ยเห็นเป็นตัวอักษรมาแล้วก็ลอกอย่างเดียวเลย นี่ไง วิวัฒนาการน่ะ นะนวัตกรรมเนี่ยมันไปถึงขั้นนั้นแล้วมันสามารถที่จะแปลงเสียงให้ออกไปเป็น sentence ได้เลยอย่างเงี้ยเป็นภาษา ได้เลย มันมีเครื่องแปลเหมือนกับ แปลไอ้คำพูด แล้วออกเป็นตัวหนังสือได้เลย นะ จากวัตถุประสงค์เราเนี่ย นะอยากให้เด็กได้ฟังแล้วก็เขียนใช่ไหมณตอนนี้ไม่ฟังแล้วไม่ได้ฟังแต่ ได้อ่านและเขียน อย่างเงี้ย เราก็ทำให้เราต้องกลับมาอีกแล้ว เราต้องกลับมาดูตัวเองแล้ว purpose หรือ objective ที่เรา specify ไว้เรากำหนดไว้ว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ มันเป็นอย่างที่คิดไหม มันเริ่มไม่เป็นอย่างที่คิด เราควรต้องมาทบทวนแล้วว่า เอ้ย เทคโนโลยีมันก้าวล้ำไปขนาดนั้นแล้วเนี่ย เราจะพาเด็กไปยังไง ให้เด็กเรียนรู้อะไรนะฮะแต่สิ่งหนึ่งเขาเห็นไอ้ตัว wording จริง แต่เขาอ่านรู้เรื่องไหม เขาฟังรู้เรื่องไหม อ้าวเพราะฉะนั้นเนี่ย ตัว sentence เห็นแล้ว แต่ไม่เข้าใจเลย ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็มองแล้วเอ๊ะฟังก็ต้องไม่รู้เรื่อง อ่านก็บางทีก็ไม่เข้าใจ อ่านก็ไม่เข้าใจ อ่านเข้าใจได้โดยการเอาไปใส่แอป translation อ้าวแอป translation พูดก็ไม่เข้าใจแต่มีเครื่องช่วยให้มาเป็นภาษาอังกฤษ เป็นภาษาอังกฤษปั๊บอาจจะเอาไปใส่ตัว translate ก็ได้นะ ต่อไปเนี่ย เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นไง มันมีเครื่องแปลด้วยไง มันมีเครื่องแปลที่แบบพวก interpreter พวกล่ามเนี่ย เขาใช้กันเนี่ย ภาษาอะไรก็ตามเนี่ยเขามีเครื่องแปลภาษานะจากคำพูดมาได้เลย เป็นอย่างนั้น แล้วทีนี้เราจะสอนอะไรให้เด็กล่ะ ใช่ไหม ต้องมาดีไซน์กันใหม่อีกแล้วอะไรเงี้ย ต้องมาดีไซน์กันใหม่อีกแล้ว เมื่อนวัตกรรมเมื่อเทคโนโลยีมันวิ่ง <laughs> วิ่งไป เราเนี่ยตามไม่ทันแล้วเลยมาคิดถึงคำพูดของแจ็คหม่าที่ว่า ในยุคนี้นะ ถ้าเรายังไม่เปลี่ยนวิธีการสอนนะ เราก็จะต้องเดือดร้อนนะ You must be in the trouble ใช้ว่า trouble เลยนะ ถ้าไม่เปลี่ยนวิธีการสอนเนี่ย เราจะแย่ โอ้ มันจริงจริงๆเลยนะ มันจริงอ่ะ แต่ทีนี้เนี่ย เราจะเปลี่ยนยังไงเราอู้นี่เป็นรายวันเลยนะ <laughs> เป็นรายวัน เมื่อเทอมที่แล้วอาจจะดูเหมือนว่าประสบความสำเร็จนะ พอมาเทอมนี้เราได้เห็นนวัตกรรมนี้โอ้ครั้งที่แล้วเนี่ยเราออนไลน์เรามองไม่เห็น แต่อันเนี้ย in class ปั๊บเนี่ยเราได้เห็นนะได้เห็นสิ่งต่างๆที่มันพัฒนาไปแบบที่เราเนี่ยตามไม่ทัน นะเด็กเขาใช้แต่เราอ่ะใช้ไม่เป็นใช่ไหม เราก็เลยไม่รู้ว่านวัตกรรมมันไปถึงไหนเทคโนโลยีมันไปถึงไหน สิ่งนี้ อยากมาเตือน ทุกท่านผู้สอนทุกท่านนะคะ โดยเฉพาะในระดับที่เด็กเรียนรู้แล้วเนี่ย เขาจะยิ่งเบื่อใหญ่เลยไม่รู้จะเรียนไปทำไมเนี่ยไอ้มีไอ้นี่ไอ้นี่ก็มีเครื่องช่วยไอ้นั่นก็มีเครื่องช่วย ใช่ไหม จะเขียนก็มีเช็คแกรมมาให้ เขียนภาษาไทยแปลเป็นภาษาอังกฤษให้ เช็คแกรมมาให้ ไม่รู้ไม่ต้องเลย สอนไปก็ เปล่า นะ คืออะไรอ่ะ ไลบอยอะไรอย่างเงี้ย ไม่รู้จะสนใจไปทำไมอ่ะไม่รู้จะสนใจไปทำไม เพราะฉะนั้น อะไรที่ควรจะต้องสอน พูด สถานการณ์ต่างๆโอ้โห อะไร40คน คลาสถึง40คน การที่จะพูดเป็นไง ไม่ได้ ให้พูด จับคู่การพูด คือ situation บางทีมันไม่ได้อย่างเงี้ย situation ไม่ได้ มันไม่เหมือนต้องไปเผชิญเรื่องจริงอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคนก็ไม่สนใจไม่ใส่ใจ เอาเป็นความท้าทายของผู้สอน นะคะ ทุกเรื่องเลยพอไป ลงสถานการณ์จริงเนี่ยมันก็จะเจอปัญหาเจอ อะไรอะสิ่งแปลกใหม่นะคะตัว ค้นพบ finding ใหม่ๆ มานะเป็นข้อมูลให้ขบคิด ปรับเปลี่ยน คนอื่นอาจจะไม่สนใจฉันสอนไปตามหนังสือที่มีอะไรเงี้ย โอ้แต่ว่าพอมาเจอแบบนี้แล้ว โอ้ เราจะทำยังไงให้มันดูไม่น่าเบื่อให้ทันเหตุการณ์ จะกลับไปเรื่องของการอ่าน การอ่านก็อย่างนั้นเองก็เหมือนเดิมการอ่านก็คือ ถ้าไม่ใช่เรื่องที่เขาสนใจไม่แมทกับเรื่องของเขาเนี่ย มันก็อะไรมันเวสไงมันเสียเวลาทำเพื่อเอาคะแนน ใช่ป่ะ แต่ เราต้องการให้เขาอ่านเพื่อได้เรียนรู้จริงๆอ่ะให้เกิด fluent ให้เกิด อ่านแล้วได้อ่ะเพราะฉะนั้นทุกอย่างมันต้องทำซ้ำๆเยอะๆใช่ไหม แต่เด็กไม่ได้มีเป้าหมายแบบนั้นเขาจะเรียนเพื่อให้ได้เกรดอะไรอย่างเงี้ย นี่คือปัญหาที่ต้องขบคิด ไปคิดเอา ไปคิดเอา เมื่อคุณเจอนวัตกรรมใหม่ๆ อย่าเพิ่งท้อแท้ นี่บอกตัวเอง <laughs> ว่าอย่าเพิ่งท้อแท้ ยากมาก ยากมากจริงๆ นะคะ วันนี้ก็มาบอกแต่เรื่องยากๆทั้งนั้นเลย โอเคค่ะ พบกันที่คลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ